เฮียเราดีว่าปลาไปวนอยู่
นั่น
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
โว้ยอย่างนะ
2 ชั่วโมง
มันยังอีก
เรามึง ก็ยืนแล้ว
ฟังนั่นกระบวนดีจะไปเดินปลาช็อกเกอร์นะ เฮ้ย ปลายังล่ะ
บ่แม่นปลา บ่แม่นปลา ทุกอย่าง
โอ้ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบปะกันอีกแล้วนะครับเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับ กับการหาออกหมายยิงปลานะครับผมเหมือนเดิมครับ วันหยุดคือเก่า น้ำลงแห้งนะมือ ปุ่น ช็อกเกอร์ครับ เต็มบักลากนะ โอ้สันเปลี่ยนจากช็อกเกอร์เป็น พวกปลา อีสวายนะพี่น้องเนาะ จังเลยเด่น คนเต็มนะปลาสวายเอินปลาช็อกเกอร์ หัวแต่เดี๋ยวนอน4 ชั่วโมงแล้วพี่น้องเนาะหางเทียก็สิเว้าหลงๆลืมๆครับผม ต้องขออภัยครับ ก็เอามาออกหมายครับเลิกงานกะมาเนาะเขากะครับ นี่ครับ กับอาวุธคู่กายเหมือนเดิมนะพี่น้อง ติดเลดดอทนะครับนะ ไม้ก็เป็นคว้างครับแถวแถวปากเกร็ด แต่ว่าคว้างนี่บ่าวอีสานบ่เคยได้ยิงครับ นี่ครับมันบ่อนดีอยู่แต่ว่ามัน บ่แม่นปลาอันที่ว่าเฮาสิยิงเนาะมันเป็นปลาพวก ปลาช็อกเกอร์ครับส่วนหลาย แต่ก็มีปลาสวายเนี่ยครับ ปลาสวาย ปลาสวายน้ำแล้วก็ปลาช็อกเกอร์ น้ำลงแห้ง เดี๋ยวลุ้นเบิ่งจะเข้าครับผมคันบ่คือเดี๋ยวบ่าวอีสานก็สิไปคลองเก่าครับ หายิงปลาดุกคือเก่า สโลแกนยิงแจกเหมือนเดิมพี่น้อง ติดตามนะครับเนาะว่าสิเป็นจั่งใดครับผม ลุ้นไปนำกันคือเก่าครับ คลิปนี้ มาไม้เดิมครับผม โอ้น้ำไหลว่ะมื้อนี้ น้ำไหลแห้งพร้อมครับ สิมีปลาบ่ล่ะ เอาลุ้นเบิ่งนะพี่น้อง เส้นคลองหลวงปู่สวงคือเก่าแล้วเนี่ย วัดหลวงปู่สวง นะครับ ไก่ ทำคลิปไปซื้อหรอกพี่น้องอย่าไปคิดหยังหลายครับผม หาปลาซื่อๆหรอกครับ ผมบ่ได้หาว่าจนสิ ดับแนวเนาะพี่น้องเนาะ คนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะครับเนาะขออภัยนะครับ คนเฮาก็ มักบ่คือกันนะครับผม เอาติดตามเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิเป็นจั่งใดรอลุ้นครับ สิมานมา โอ้มีหน้ามาแล้วครับผู้หนึ่ง มีหมู่แล้วมื้อนี้พอได้คุยแล้ว เมื่อเช้าพี่ก็มาเหรอ
ครับผมเมื่อเช้านี่สวายขึ้นเต็มเลยเมื่อเช้า
โอ้มื้อเช้าสวายขึ้นว่าซั่นพี่น้อง
ได้ 5ตัวกลับเลยเมื่อเช้านี้
อ๋อ
ขึ้นมาพี่เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ครับ น้ำมันกำลังมาเนาะน้ำดำ
ใช่ครับ
เมื่อเช้าพี่ได้ไหมครับ
เมื่อเช้านี้ได้5ตัว
โอ้
กลับเลย
ปลาอะไรครับ
นี่แต่สวายครับสวายได้เทโพจน
ใหญ่ไป
ประมาณ 3-4 โลได้ครับ
โอ้
เนี่ยขึ้นอยู่แถวนี้เลยขึ้นแบบ
ช้าๆนะ
ครับ
ปลาอะไรอ่ะพี่ เหรอ เฮ้ย ห่วย โอ้โห ตัวตึง <laughs> อะไรวะ ต้องนาสิรอช่วงเย็นๆครับพี่น้อง ท่านได้เห็นปลาขึ้นครับช่วง ถามมาสักพักกับนาเพิ่นนะ น้าชื่ออะไรครับเนี่ย
อ้วนครับ
อ๋อน้าอ้นนะ น้ำก็ ดำๆหน้าปลาน็อกจังทำไมมันไม่น็อกวันนี้ โอ้นั่นลอยอีกแล้วนะปลาดุกนะ ผมเลิกงานตอนเช้าผมก็เห็นอยู่ว่ามันขึ้นเยอะ แต่เหนื่อย <laughs> ก็เลย ว่ารอมาตอนเย็นนะตอนเย็นเสือกไม่ขึ้น ถ่าเกือบชั่วโมงพี่น้อง <laughs> ยังมิดครับยังมิด ปลาอีสานขึ้นยางใหม่วันนี้ยิงอยู่นี่ เดี๋ยวลุ้นไปน้ำกันครับมันน่าเริ่มขึ้นแล้วล่ะ แรงมากนะคำครับ เมื่อนั้นกับเวลาคำมันขึ้น ปลาดุกเนาะ แต่ตอนนี้มีแต่ช็อกเกอร์ขึ้น นี่ นี่โดน <laughs> ปาดโอ้โห โดนแล้วพี่น้อง เขาเป่าอยู่แสดงว่าเล็ดดอทยังได้การพี่น้อง ยิ่งเล่นไปแล้วบัดนี้ ผมมีแนวเห็ดเลย ปลากับบ่ขึ้นครับมื้อนี้ โอ้ขันบ่มันก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจั่งใดครับแบตก็สิเบิดไปแล้วก้อนแรก ท่านได้ยิงอยู่ โอ้เซียนปืนรุ่นจิ๋วครับผมหมานไหมน้อง ฮะ ยังไม่ได้เหรอ ขึ้นยางเร็วๆปลาเยอะเลยวันนี้ พี่ยิงจน มือเมื่อยไปหมดแล้ว โอ้ยหลอดทอ ปลาหมอ บดโดน หน่อยลูกดอกขาดมาดิ
ล็อกเหมือนกันไง ไปเลย
ล็อกหลังไหม
เอาเลย
ไอ้ยะ มิตรภาพครับผม ที่ดี <laughs> ฝึกไว้ฝึกไว้ อ๋อ ปลาดุกตัวนั้นอีกแล้วเนี่ย ลงมาแล้วจะขึ้นไก่พูด ปกติมันจะมีปลาดุก
ใช่ครับ
ขึ้นล่อเรื่อยอะ พอได้ยิง
นี่จ็อกเกอร์ยังไม่เห็น
ใช่ หรือมันไปกับน้ำหมดตั้งแต่เมื่อเช้า
เงียบนะ
เงียบเลยเนาะ มิดเลยวันนี้30 นาทีสุดท้ายพี่น้อง มาลุ้นกันนั่งคุยกันกับอ้ายเล่าจนเมื่อยเลย บ่แม่นยิงปลาเมื่อยได้มื้อนี้
เหนื่อย
<laughs> โอ้ยนะ นั่นเด้อิหยังล่ะปลาตองน้อย เฮียเราดีว่าปลาไปวนอยู่
นั่น
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
โว้ยอย่างนะ
2 ชั่วโมง
มันยังอีก
เรามึง มันก็ยืนแล้ว
โอ้ยนะ
ยิ่งงอดบ่ฮอดอะไรยังโอ้ยตายตาย โอ้ ยืนโดนโพด
ปลาบ่เจ็บด้วย โอ้ยปลาดุก เห็นแล้วไอ้ปลาดุกอะ ตายอยู่เนาะ โอ้แต่ว่าบักร้อยอยู่ข้างฝั่งนั่นใหญ่คักเด้น่ะปลาเข็งตัวนั้น
เบิ่งรถคักบ่คัก
อุ้ยน่ะ
ยืนจนยางยิงบ่ฮอดปาก
จนยางยันน่ะ
โอ้ยตายตาย
เอาพุ่นน่ะมันยังขึ้นอีกเสืออยู่อ่ะ ฟังนั่นกระบวนดีจะไปเดินปลาช็อกเกอร์นะ
ครับ
เฮ้ย
แม่นได้
ปลายังล่ะ
บ่แม่นปลา บ่แม่นปลา ทุกอย่าง
โอ้
โอ้ย
โอ้ยยานตาย
แล้วเลย
ปลาไล่เลย
โอ้ยแล้วเลย
วานปลาแหลดใหญ่เหรอนะ ถุงยางมาดิ
ครับ โอ้ย
ร้อนเหรอ
แล้วเลย พอดีบอกว่าบ่ทันแล้ว
หมดทัน คือเดียวนะ วานปลาแหลดใหญ่มาเรื่องเหลืองมา
เราเรียนมาก
โอ้นี่ไอ้เอาไหมเอาไหม
ๆโอ้
โอ้ย
หามเอ้ย
บ่ได้ปลดเซฟ ตาย มือนี่ ถือเสยนี่ โอ้ เอาพี่น้องครับสรุปแล้วก็ถ่ายจนค่ำละมือนี่ บ่ได้หยังเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม ลุกเลย
ลุบเลยครับถ่า3 ชั่วโมงนะบ่พอนะบ่พอปลาแบบว่าขึ้นต่อหน้าให้ยิงโกโก้เนี่ยบ่พอเลยมันเถอะไปพอแต่พุ่นอยู่ในพักเนี่ยอยู่ไกลๆเนี่ย เซ็งแล้วมือนี่ เอาจังใดก็ บ่ว่ากันเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นยังว่ากันใหม่ครับเดี๋ยวสิมาอีกอยู่กับหน้าเพิ่นนัดกันแล้ว จังใดเจอกันใหม่เนาะอ้ายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องไว้เจอกันใหม่ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับจนว่าจบคลิปนี้นะครับนะ ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับสำหรับมื้อนี้ผมบ่าวอีสานกับหน้าเพิ่นก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ